เทคนิคแก้ปัญหาไปไม่ถึงเป้าหมาย เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะมีการตั้งเป้าหมายในชีวิตเนาะแต่หลายครั้งหลายคราวเนี่ยไปไม่ถึงเป้าหมายสักที เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะบางครั้งเราตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วก็นานเกินไป การตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ยดีนะครับผมเนี่ยค่อนข้างสนับสนุนเลยว่าถ้าเป้าหมายมันไม่ใหญ่พอเนี่ยบางทีเราจะไม่มี drive ในการทำมันเนาะแต่เรื่องระยะเวลานี่แหละมักจะเป็นประเด็นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราตั้งว่า 10 ปีหลังจากนี้เราจะต้องประสบความสำเร็จมีรายได้เท่านั้นเท่านี้บาทต่อเดือนพอ 10 ปีเนี่ยเราจะไปโฟกัสเอาท้ายๆหรือบางทีเนี่ยมันนานจนเราลืมไปด้วยซ้ำวิธีแก้ง่ายๆนะครับให้เราเนี่ยลองขยับเป้าหมายซอยลงมาเรื่อยๆ แล้วตั้งเป้าหมายระยะสั้นด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมแนะนำเลยว่าเป้าหมายระยะสั้นๆเนี่ยให้โฟกัสไปที่ action goal หรือว่าเป้าหมายในการลงมือทำอะไรบางอย่าง สมมติคุณตั้งเป้าหมายอยากจะมีรายได้เดือนละ 500,000 บาทภายใน 10 ปี คุณก็ต้องซอยลงมาเรื่อยๆว่า แล้วปีเนี้ยคุณควรจะขยับรายได้ขึ้นไปเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ ซอยกลับลงมาอีกแล้วเดือนเนี้ยคุณควรจะเริ่มต้นทำอะไรบ้างเห็นไหมมันจะไม่ได้ไปโฟกัสที่รายได้ละเราต้องไปโฟกัสที่แล้วเราจะทำอะไรล่ะใน 30 วันหลังจากนี้ เพ่งสมาธิอยู่กับ 30 วันนับจากนี้ว่าคุณจะทำสิ่งนั้นได้เรื่อยๆซ้ำๆตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือเปล่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆซ้ำๆวนๆไปนะครับเงยหน้าขึ้นมาอีกทีคุณก็จะไปอยู่ 10 ปีข้างหน้า แล้วก็ใกล้กับเป้าหมายแน่ๆ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ